สวัสดีครับพี่น้องครับเบาทัดมา ค่ายขอสงสัยให้พี่น้องนะครับเด้อสำหรับ การจัดส่งพุทราสามรสแสงทองนะครับพี่น้องครับพุทราสามรสแสงทองนี่สูงอยู่ประมาณ50เซนนะครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเด้อ นี่นะครับต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์สวยใบสวยแตกยอดดีนะครับเด้อ สำหรับ สวนเบาทัดนะครับพี่น้องครับสำหรับร้านเบาทัดนะครับเกษตรอีสานชาแนลนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับฝรั่งใส่แดงต้นใหญ่ต้นสูงเลยนะครับเด้อสูง1.50 เมตรเลยนะครับพี่น้องครับสูง1.30 เมตร 30 40 50นะครับ นี่เป็น พุทราสามรสแสงทอง วิธีการจัดส่งของเบาทัด กะจังสีเลยครับพี่น้องครับบ่ได้ยากมากมายนะครับ แต่ก่อนนี่เคยใส่ถุงนะครับ กะ บ่ได้ใส่แล้วนะครับเด้อเพราะว่า เวลาเอาออกจากถุงนะครับ <laughs> FC ว่าอุ้ย นั่นแล้วนั่นออกแล้วว่าซั่น การแกะถุงเบาทัดหาแต่ใส่ถุงดอกว่าซั่นก็เลยได้แพ็คแนวนี้ให้เขานะครับพี่น้องครับ กะกล้องก็จะเป็นกล้องผลไม้นะครับเด้อ หนา5ชั้นนะครับหนา5ชั้นต้องดูตรงนี้นะครับหนา5ชั้นนะครับ เป็นกล่องที่แข็งแรงนะครับเป็นกล่องผลไม้โดยตรงนะครับมีรูระบายอากาศด้วยนะครับ เป็นกล่องไซส์ L ไซส์ L จะใส่ได้นะครับ ไซส์ L ใส่ได้50 ต้นนะครับแถม1ต้นเป็น51ต้นนะครับ ถ้าเป็นไซส์ M นะครับก็จะอยู่ที่3M บวกนะครับ M บวกถ้าเป็นไซส์ M บวกก็จะอยู่ที่30ต้นนะครับกว่านะครับ ถ้าเป็นไซส์ M ก็จะอยู่ที่ประมาณ20ต้นนะครับ ราคาจัดส่งนะครับถ้าเป็นกล่องใหญ่แบบนี้นะครับกล่องไซส์ L นะครับ51ต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่450 บาทนะครับ ต่อกล่องนะครับ สำหรับการจัดส่งนะครับ ราคา จัดส่งนะครับแต่ถ้าเป็นต้นพันธุ์นะครับก็จะอยู่ที่ต้นละ50 บาท นะครับเด้อ รับประกันต้นพันธุ์จนกว่าจะถึงมือลูกค้านะครับพี่น้องครับ ถ้ามีการเสียหายก็เคลมให้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับเด้อ วิธีการโอนตังนะครับวิธีการจ่ายเงินนะครับก็ของไปหอดนะครับพี่น้องครับจังโอนมาให้ผมนะครับ บ่าวทัดสิบ่เน้นเก็บปลายทางเพราะว่าการเก็บปลายทางเรายังไม่ได้ดูของนะครับเรายังไม่ได้ดูต้นพันธุ์เราต้องจ่ายตังก่อนนะครับแต่ การนะครับจ่ายโอนก็คือ เราสามารถแกะออกจากกล่องได้นะครับแกะออกมาแล้วก็จะเห็นใบเสร็จอยู่ในกล่องนะครับ ใบเสร็จก็จะมีราคาค่าใช้จ่ายแล้วก็ รวมถึงนะครับพี่น้องครับ หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับพี่น้องครับที่คุณต้องโอนนะครับ ที่พี่น้องต้องโอนให้ผมนะครับพี่น้องครับเนาะโอนมาแล้วก็ โทรบอกว่าโอนจากไหนใครเป็นคนโอนโอนค่าอะไรนะครับ ก็คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดก็จะทำการลบออกนะครับ ว่าคนคนนี้โอนมาแล้วนะครับเจ้านี้โอนมาแล้วเจ้านี้ยังไม่โอนนะครับ แค่นั้นเองครับพี่น้องกับการสั่งซื้อต้นพันธุ์จากบ่าวทัดนะครับสวนเกษตรอีสานชาแนลนะครับ 100ต้นแถม2นะครับพี่น้องครับสำหรับต้นพันธุ์นะครับเนาะ50ต้นค่าจัดส่ง450บาทนะครับถ้า100ต้นฟรีค่าจัดส่งนะครับเด้อเพราะว่าซอยกันนะครับ ผมช่วยคุณนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่900บาทนะครับพี่น้องครับ2กล่องนะครับกล่องละ51ต้นนะครับ ถ้าสั่ง100ต้นขึ้นไปก็ต้องใช้2กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นจึงฟรีค่าจัดส่งให้นะครับเพราะว่ามันแพงเกินนะครับพี่น้องครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดนำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเป็นความรู้นะครับ สำหรับ พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากปลูกนะครับ พุทราสามรสนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับบ่าวทัดจัดเรียงแนวนี้แล้วก็สิเอาเทปมาติดบ่ให้เพิ่นเขยื้อนนะครับ ขยับเขยื้อนได้นะครับเนาะ เจ้านี้สั่งนะครับ เจ้านี้ไปชัยภูมินะครับพี่น้องครับ120ต้นนะครับเด้อ แล้วก็มีนะครับชุดบูม88อีก1ชุดนะครับชุดบำรุงนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ได้นะครับ4ชั้นแล้วนะครับพี่น้องครับ ชั้นละ10ต้น40ต้นก็อีกชั้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับเนาะก็จะพอดีนะครับ เวลาเราพับกล่องลงมันก็จะพอดีพอดีนะครับพี่น้องครับเนาะ ไซส์ L ก็จะใส่ได้นะครับ50ต้นนะครับ แถมต้นหนึ่งนะครับเป็น51ต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดนำมาฝากมาตอนเป็นเกร็ดความรู้สำหรับพี่น้องท่านใดสนจิต สนใจนะครับจะได้ต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับแล้วก็สงสัยในเรื่องของการจัดส่งนะครับ เอ๊ะเพิ่นสิส่งมาให้เฮาได้จังได๋เพิ่นสิมาส่งเองอยู่บ่นะครับ เพิ่นสิส่งมาจังไดมันสิบ่ตายบ่จังซี่นะครับ ถ้าเป็นนะครับสระแก้วนะครับ ใช้เวลาอยู่2มื้อนะครับในการจัดส่ง ถ้าเป็น ภาคเหนือนะครับพี่น้องครับก็ใช้เวลา2มื้อในการจัดส่งนะครับ ถ้าเป็นภาคกลางก็ใช้เวลา2มื้อในการจัดส่งนะครับ ถ้าเป็นภาคอีสานนะครับพี่น้องครับใช้เวลา วันครึ่งนะครับพี่น้องครับหมายถึงส่งมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮอดตอนเที่ยงนะครับ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับการจัดส่งต้นพันธุ์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับถ้าเอาไปบ่ปลูกมันก็ตายแค่นั้นเองนะครับถ้าเอาไปแล้วปลูกมันก็บ่ตายนะครับ ถ้าเอาไปเราไปดองไว้นะครับเอาไปไว้ในร่มนะครับ มันก็ตายนะครับพี่น้องครับต้องเอาไว้ในแสงแดดรำไรแบบนี้นะครับมีผ้าสแลมด้วยนะครับถ้าคุณจะเก็บไว้นานนะครับ แต่ถ้าคุณจะปลูกเลยนะครับยิ่งดีใหญ่นะครับ การปลูกไม่ต้องนะครับไม่ต้องขึงผ้าสแลนหรือว่าไม่ต้องกางผ้าสแลมนะครับพี่น้องครับ ปลูกแบบเพียวๆเลยพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งแต่ต้นพันธุ์ปลามันสิแทรกแซงขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วก็ ค่อยให้ปุ๋ยทุกเดือนนะครับแล้วก็ได้1เดือนค่อยปาดผ้าเทปออกนะครับได้1อาทิตย์ค่อยใส่ปุ๋ยสูตร15นะครับพี่น้องครับในการปลูกเริ่มแรกเริ่มต้นนะครับ นี่ครับ2ต้นแรก นะครับ จะใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะใส่แบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ นี่คือต้นพันธุ์ป่าด้วยครับเด้อติดไปให้เบิ่งนำว่ามันเป็นต้นพันธุ์ป่านะครับ พี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นก็จะได้เอาออกจากกล่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ หวังว่าจะเป็นนะครับ คลิปที่เฮ็ดให้พี่น้องนะครับได้ฮู้ได้เห็นนำนะครับ ว่าจัดส่งจังใดนะครับ แล้วก็ บริการจังใดนะครับหลังการขายนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากเอาไปปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ พี่น้องครับ ปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวนะครับ อยู่กับเราได้เป็น 20-30 ปีนะครับ พี่น้องครับเอาไปเฮ็ดกินนะครับ เมื่อย ทั้งเว้าทั้งทำงานนะพี่น้องครับเนาะ ทั้งพูดทั้งทำงานด้วยนะครับ ก็เหนื่อยนะครับ พี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม